ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีความสนใจเรามารีวิวหนังลองมาฟังหน่อยเป็นไรหยิบจับกลับมาเล่าทั้งเรื่องเก่าและเรื่องใหม่มีหมดครบไม่ขาดหนังต่างชาติหรือหนังไทยทุกแนวรักสู้ผีหนังอินดี้ก็มีให้หนังยาวยันซีรีส์อยู่ที่มี footage ไหมดีร้ายบอกตามจริงไม่เอ็นอิงค่ายเล็กใหญ่นี่คือ rap เล่าหนังอยากให้ฟังอย่าเพิ่งไป Escape Room ภาคสองเกมสยองกลับมาใหม่องค์กรปริศนาเตรียมออกล่าคนโชคร้ายคราวนี้จะได้เห็นว่าที่มาเป็นอย่างไรเรื่องราวมันเริ่มขึ้นในคืนหนึ่งย้อนไปไกลตัวร้ายนักออกแบบคิดสร้างแปลนและกลไกโดยใช้ให้ลูกสาวเป็นคนคิดประดิษฐ์ให้เป้าหมายก็เพื่อเงินซึ่งมากเกินจะบรรยายแต่แม่ไม่เห็นด้วยก็เลยซวยโดนฆ่าตายตัดมาปัจจุบันตัวเอกนั้นรอดมาได้แต่ด้วยทั้งสองคนกลัวตัวตนไม่ปลอดภัยอยากจบต้องค้นหาความเป็นมาและเป็นไปล้มร้างทั้งองค์กรเหมือนตัดถอนต้นไม้ใหญ่แต่ยังไม่ทันทำพวกระยำรู้ตัวไวรอหลวงเข้าร่วมเกมเพิ่มความเข้มแถมสดใหม่ปริศนาและเกมโหดจดก็โคตรบีบหัวใจอยากยิ่งกว่าของเก่าทุกด้านกะเอาให้ตายไทยคำแปลอักษรถอดบทกลอนหาคำใบ้ดันลึกเกมยิ่งยากละเอียดมากด้านดีไซน์กับดักสารพัดมุ่งหมายดับลมหายใจรถไฟสายฟ้าฟาดเกือบพิฆาตตัวเอกไปด่านสองฝ่าเลเซอร์ชีวิตเริ่มไม่ปลอดภัยเกมสามพื้นทรายดูดยมมาทูตเข้ามาใกล้ห้องสี่นี่ทีเด็ดระวังเม็ดฝนตกใส่ไหวพริบพร้อมสติหากไม่มีอาชีพวายนี่คือหนังภาคสองไปถึงสามได้สบายดีแบบเกินคาดคิดจนมีสิทธิ์เป็นแฟรนไชส์ตื่นเต้นไม่เว้นวรรคไม่ให้พักได้หายใจบทมีความไหลลื่นดูไม่ฝืนแถมฉับไวตัวเอกมีเสน่ห์ได้ความเท่ทั้งเก่าใหม่งานฉากอลังการเพราะภาคแรกมีกำไรหากมุมเกินนึกถึงก็สะพรึงเหนือคาดหมายจบไว้ให้ค้างคาเพื่อกลับมาภาคต่อไปแต่ข้อเสียมันมีเป็นจุดที่น่าเสียดายพอตัวร้ายปรากฏชัดความอึดอัดจึงจางหายเฉลยแทบหมดปมเหมือนอยากรบแล้วเขียนใหม่เหลือเพียงความตื่นเต้นที่เห็นเห็นว่าแผ่วปลายบางฉากเหมือนภาพจำเกือบจะซ้ำในช่วงท้ายปริศนาก็สูตรเดิมแค่เพิ่มเติมด้านกลไกสร้างสรรค์แต่ไม่สุดมันสะดุดตรงนี้ไงเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ไม่งั้นแย่ภาคถัดไปสุดท้ายก่อนจะจากมีเรื่องอยากฝากเตือนใจหนังจะดีหรือห่วยเราเพียงช่วยแนะนำให้ความชอบไม่เหมือนกันอยู่ที่ท่านคิดอย่างไรพิสูจน์ด้วยสองตาอาจดีกว่าที่คิดไว้หนังมีดีและแย่ก็เพียงแค่ต้องทำใจขอโทษครับถ้าหากมีผิดพลาดประการใดชื่นชอบกดติดตามน้ำใจงามฝากกดไลค์คลิปก็จบตรงนี้เลิกยามดีพบกันใหม่ สามารถติดตาม rap เล่าหนังได้ที่เพจ M Channel และเพจหาหนังใส่หัวนะครับ